สระเรือผู้อย่าไปชาเพลงถ้าโลกระเทใครไทยไทยมีใครจะอยู่
ประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 1 นายพงษ์พัฒน์ ทองบ่อ โรงเรียนบ้านไม้ล่าว คุรุราษฎร์พัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขต 1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลงานทุกท่านครับ นายทองพูนใจลาด ผู้อำนวยการโรงเรียน นางนรุณีหงคำพา ครูชำนาญการพิเศษ นายสฤษดิ์น้อยใหญ่ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ประวัติผู้ขอรับการประเมิน ชื่อนายพงษ์พัฒน์ ทองบ่อ เกิดวันที่ 29 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2538 สถานภาพโสด ที่อยู่ 30/2 หมู่ที่ 5 ตำบลไทยเจริญ อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธร ตำแหน่งหน้าที่ในปัจจุบัน รับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 2 มกราคม 2567 ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา จบการศึกษาจากโรงเรียนบ้านพืชคาม ระดับมัธยมศึกษา จบการศึกษาจากโรงเรียนกุดชุมวิทยาคม ระดับปริญญาตรี จบการศึกษาจากคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ หน้าที่ด้านงานสอน สอนรายวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สอนรายวิชาสุขศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สอนรายวิชาพละศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สอนรายวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 สอนรายวิชาศิลปะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สอนรายวิชาป้องกันการทุจริต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือเนตรนารี ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 กิจกรรมชุมนุม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 งานครูประจำชั้น ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติเป็นครูประจำชั้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ซึ่งมีหน้าที่ดังนี้ 1. การดูแลและแก้ไขปัญหาความประพฤตินักเรียน 2. การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 3. การดูแลควบคุมแถวและการทำกิจกรรมภาคเช้า งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายหน้าที่พิเศษจากโรงเรียนดังนี้ นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาในจังหวัดร้อยเอ็ด Innovation for Thai Education IFTE สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด เวรสวัสดิการประจำวันศุกร์ เวรดูแลพื้นที่บริเวณหน้าเสาธง ผู้ดูแลระบบ DMC ผู้ช่วยดูแลระบบรายงานรับสมัครนักเรียน
รายงานผลการปฏิบัติงานการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่ง ครูผู้ช่วย รอบการประเมินครั้งที่ 1 องค์ประกอบที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน
ด้านที่ 1 วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์กิริยาท่าทาง และผู้สื่อสาร ได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียนยอมรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างกันของเพื่อนครูและผู้ปกครองเสมอเชื่อฟัง และปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการและยึดปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ ปฏิบัติตนตามระเบียบแบบแผนข้อบังคับ ข้อกำหนดเพื่อให้งานบรรลุเป้าหมาย ด้านที่ 2 คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยการยึดหลักการปฏิบัติตนตามหลักศาสนาพุทธทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์เจ้าปฏิบัติตนโดยยึดหลักพรหมวิหารสี่ได้แก่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาและยึดมั่นตามหลักคุณธรรม จริยธรรมอย่างเคร่งครัดส่งเสริม และสนับสนุนให้นักเรียนเข้าวัดทำบุญในวันสำคัญทางศาสนารวมทั้งฝึกปฏิบัติศาสนกิจในโอกาสต่างๆ ด้านที่ 3 จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเข้าอบรมและพัฒนาทางวิชาชีพผ่านทางออนไลน์ผ่านการอบรมเพิ่มพูนความรู้ด้านการจัดการเรียนการสอนด้านดิจิทัลในหลากหลายรูปแบบปฏิบัติงานสอนด้วยความรับผิดชอบเต็มใจเต็มกำลังความสามารถจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญเน้นทักษะการปฏิบัติจริงร่วมแลกเปลี่ยนการจัดการเรียนรู้ร่วมกับบุคลากรท่านอื่นเป็นนิจปฏิบัติหน้าที่อบรมสั่งสอนศิษย์ด้วยความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ด้านที่ 4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าได้ศึกษาและมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพระบรมราชโองการของในหลวงรัชกาลที่ 9 และนำมาประยุกต์ใช้ในวิชาชีพและการดำรงชีวิตประจำวันคือ หลักสามห่วงสองเงื่อนไข ความพอประมาณ ความมีเหตุผล การมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว บนเงื่อนไขความรู้ คู่เงื่อนไขคุณธรรม เล่ากรณีศึกษาหรือนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสอดแทรกในการสอน การใช้จ่ายอย่างประหยัดอดออม เป็นสมาชิกกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ กบข.เพื่อความมั่นคงหลังเกษียณอายุราชการ ปลูกผักสวนครัวเพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
ด้านที่ 5 จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา เอาใจใส่ ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า ไม่ละทิ้งการสอนกลางคัน มีการปรับปรุงพัฒนาการสอนอยู่เสมอ สร้างสื่อการเรียนการสอนที่เป็นเอกสารประกอบการเรียนรู้ในรูปแบบที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ ยอมรับในความแตกต่างของนักเรียนแต่ละคน สื่อสารกับนักเรียนแบบกัลยาณมิตร ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองในการดูแล ให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่บ้าน เสียสละเวลาตนเอง มีความมุ่งมานะและคอยช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาของผู้เรียนในด้านต่างๆ
ด้านที่ 6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ารักและศรัทธาในวิชาชีพครู เรียนรู้ ปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมองค์กร และเป็นสมาชิกที่ดีต่อองค์กรวิชาชีพครู ปฏิบัติงานและปฏิบัติตนตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพครู ให้เกียรติและยกย่องครูผู้มีอาวุโสกว่า เข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ ศึกษานวัตกรรมการเรียนรู้จากสื่อ YouTube และนำความรู้มาจัดทำสื่อการเรียนรู้รายวิชาสังคมศึกษา องค์ประกอบที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning ตามหลักวิชาการ จัดบรรยากาศหรือสภาพแวดล้อมของห้องเรียนที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ใช้สื่อคหุตในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง ด้วยวิธีการที่หลากหลาย
ด้านที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิตและพัฒนาผู้เรียน รับฟังความคิดเห็นเปิดโอกาสให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ ห้องเรียนมีความสะอาดเหมาะแก่การเรียนรู้ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน โดยมีการอบรมคุณธรรม จริยธรรมในทุกครั้งที่มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในแต่ละระดับชั้น ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเอง
ข้าพเจ้าเข้าร่วมอบรมหลักสูตรต่างๆทั้งวิชาเอกและวิชาชีพ ผ่านสื่อออนไลน์ และได้รับใบประกาศรับรอง เข้าอบรมนวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาในจังหวัดร้อยเอ็ด Innovation for Thai Education สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด ด้านที่ 4 การทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีมเป็นความร่วมมือร่วมใจของบุคคล เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกันข้าพเจ้าจึงยึดหลักการทำงานเป็นทีม ดังนี้ 1. มีเป้าหมายเดียวกันมุ่งมั่น ร่วมแรงร่วมใจบรรลุเป้าหมายให้ได้ 2. มีระบบการทำงานที่ชัดเจนทุกคนรู้หน้าที่ปฏิบัติภารกิจให้ดีที่สุด 3. สามัคคีให้ความร่วมมือช่วยเหลือเกื้อกูลผลักดันกันและกัน ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย ดังนี้ 1. ดูแลงานนวัตกรรมของสถานศึกษา 2. ดูแลระบบ DMC ของโรงเรียน 3. ผู้ช่วยดูแลระบบรายงานการรับสมัครนักเรียน 4. ร่วมจัดกิจกรรมของโรงเรียน 5. เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน ด้านที่ 6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่นนำเว็บไซต์ Kahoot ช่วยในการเรียนการสอนมีประสิทธิภาพผู้เรียนมีความสนุกเพลิดเพลินในการเรียนการสอน การพัฒนาตนเอง
เข้ารับการอบรมหลักสูตรการพัฒนาสมรรถนะดิจิทัลระดับสูง Advanced Digital Competency ด้วยระบบ e-learning เข้ารับการอบรมหลักสูตรการพัฒนาสมรรถนะดิจิทัลระดับกลาง Intermediate Digital Competency ด้วยระบบ e-learning เข้ารับการอบรมหลักสูตรการพัฒนาสมรรถนะดิจิทัลระดับพื้นฐาน Basic Digital Competency ด้วยระบบ e-learning ผ่านการทดสอบวัดระดับสมรรถนะดิจิทัล Digital Competency ด้วยระบบ e-learning ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอนแบบดิจิทัลคอนเทนต์รูปแบบออนไลน์จำนวน 20 ชั่วโมง ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการออนไลน์หลักสูตรที่ 25991857 การพัฒนานวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้โดยการบูรณาการสื่อออนไลน์แบบ Active Learning ครบตามหลักสูตร 8 หน่วยการเรียนรู้จำนวน 18 ชั่วโมง ผ่านการพัฒนาตามหลักสูตรเพิ่มพูนสมรรถนะทางวิชาชีพทางการศึกษาออนไลน์ การสร้างสุขภาวะที่ดีเพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้เนื่องในโอกาสการจัดงานวันครู ครั้งที่ 68 พุทธศักราช 2567 ครูดีสอนดี ศิษย์ดีเรียนดี มีความสุข ผ่านการพัฒนาจรรยาบรรณของวิชาชีพทางการศึกษาผ่านบทเรียนจรรยาบรรณของวิชาชีพทางการศึกษาออนไลน์ ตามหลักสูตรเพิ่มพูนสมรรถนะทางวิชาชีพออนไลน์ เนื่องในโอกาสการจัดงานวันครู ครั้งที่ 68 พุทธศักราช 2567 ครูดีสอนดี ศิษย์ดีเรียนดี มีความสุข ผ่านการพัฒนาตามหลักสูตรเพิ่มพูนสมรรถภาพวิชาชีพทางการศึกษาออนไลน์ ความปลอดภัยในโลกอินเทอร์เน็ต และการจัดการ Google Workspace Admin เนื่องในโอกาสการจัดงานวันครู ครั้งที่ 68 พุทธศักราช 2567 ครูดีสอนดี ศิษย์ดีเรียนดี มีความสุข ผ่านการเรียนและทดสอบตามเกณฑ์ที่กำหนดของหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา รายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริต ระดับประถมศึกษาปีที่ 4
สุดท้ายนี้ข้าพเจ้านายพงษ์พัฒน์ ทองบ่อ ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านไม้ล่าว คุรุราษฎร์พัฒนา ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มทุกท่านอย่างสูงยิ่ง การดำเนินงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมาหากมีข้อผิดพลาด ประการใดข้าพเจ้าขอน้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียว และยินดีรับคำแนะนำเพื่อพัฒนางานและพัฒนาตนเองต่อไป ขอขอบคุณครับ